ค่ะมาก็มากิน อาหารค่ะร้านอีหยังซื้อร้านเพิ่นน่ะเนี่ยพี่น้อย พี่น้อยร้านหยัง
จากบ่รู้จักร้าน
ค่ะอยู่บ้านหนองตะไก้ซั่นค่ะบ้านหนองตะไก้ซั่นค่ะแซ่บแซ่บแซ่บของเพิ่นอยู่ค่ะ
เอาบ้านเยอะนะ
มียำผัดซีอิ๊วสองจานลาบสุก ค่ะแซ่บอยู่ แซ่บบ่อนอะไร
แซ่บจ้า
แซ่บเนาะ
โก้นี่แม่
จ้ะ มีต้มแม่นบ่พี่น้อยต้มแม่นบ่น่ะจ้ะต้มก็แซ่บ มีแต่เนี้ยแซ่บๆของเพิ่นเด้อล่ะค่ะเชิญเด้อเผื่อผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็มาแวะ กินได้เลยเด้อค่ะ แซ่บของเพิ่นอยู่บ้านหนองตะไก้ค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บเอามากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ลงมือแล้วค่ะ อ้าวอ้าม <laughs> สวัสดีจ้า